Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to
โดนัลด์ ทรัมป์ผู้สมัครชิง เก้าอี้ผู้นำสหรัฐจากพรรคริพับลิกัน ขึ้นปราศรัยต่อหน้ากลุ่มผู้สนับสนุนที่หอประชุมในเมือง
help our country heal.
เวสต์ปาล์ม บีช
We're going to help our country heal.
รัฐ ฟลอริดา
We have a country that
โดยทรัมป์ย้ำว่านี่คือความ เคลื่อนไหวที่ไม่มีใครเคย
needs help,
เห็น มาก่อน
and it needs help very badly.
และเชื่อว่านี่เป็นความเคลื่อนไหว ทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country.
ตลอดกาล ทรัมป์ได้กล่าวขอบคุณชาวอเมริกันสำหรับ
And
เกียรติอันแสน
we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that.
พิเศษ ที่ได้ รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี คนที่ 47 และ 45 และประกาศที่จะต่อสู้เพื่อทุกคน
We overcame obstacles that nobody thought possible, and
โดยจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ มอบอเมริกาที่แข็งแกร่งปลอดภัยและเจริญรุ่งเรือง
it is now clear that we've achieved the most incredible
ที่ลูกๆและทุก คนสมควรจะได้รับ
political thing. Look what happened. Is this crazy?
และบอกว่านี่เป็นยุคทองของอเมริกาอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้ทรัมป์ยังได้กล่าวถึงชัยชนะในผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่พรรคริพับลิกันคว้าชัยไปได้ทั้งในรัฐมอนเทนา
But it's a political victory that
เนวาดา เท็กซัส โอไฮโอ มิชิแกน วิสคอนซิน และเพนซิลเวเนีย ซึ่งทำให้ตอนนี้พรรคริพับลิกันสามารถกลับมาครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาของสหรัฐได้สำเร็จ โดยได้ที่นั่งในวุฒิสภาไปได้ทั้งหมด 51 เสียงค่ะ
ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ครับมีขึ้นหลังจากที่คะแนนเสียงของคณะผู้เลือกตั้งฝั่งทรัมป์ขึ้นนำแฮร์ริสที่ล่าสุดมีคะแนนอยู่ที่ 279 เสียงต่อ 223 เสียงนะครับหลังจากหลายๆรัฐทยอยนับคะแนนแล้วก็ประกาศผลออกมาครับโดยทรัมป์สามารถคว้าคะแนนเสียงในรัฐสมรภูมิไปได้แล้วมากถึง 4 รัฐ นั่นก็คือจอร์เจียครับซึ่งมีคณะผู้เลือกตั้ง 16 เสียง นอร์ทแคโรไลนามีคณะผู้เลือกตั้งอีก 16 เสียงตามมาด้วยเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นรัฐที่มีคณะผู้เลือกตั้งมากถึง 19 เสียงครับล่าสุดก็คือวิสคอนซินนะครับที่ได้เสียงจากคณะผู้เลือกตั้งเพิ่มอีก 10 เสียงครับ
หลังจากผลคะแนนค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะ ผู้นำหลายชาติก็ออกมาแสดงความยินดี ทั้งเคียร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษที่บอกว่าตั้งตารอที่จะได้ทำงานร่วมกับทรัมป์ในปีต่อๆไป เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลค่ะ บอกว่าขอแสดงความยินดีกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ที่สุด
To
ในประวัติศาสตร์การกลับมาสู่
help our country heal. We're going to help our country heal.
ทำเนียบขาวครั้งประวัติศาสตร์
We have a country that
ของทรัมป์ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับอเมริกา
needs help,
และบอกว่านี่คือชัยชนะครั้งใหญ่
and it needs help very badly. We're going to fix our borders.
เช่นเดียว กับเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดี
We're going to fix everything about our country.
ฝรั่งเศส วลาดิเมียร์เซเลนสกี้
And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that.
ประธานาธิบดี ยูเครนที่ร่วม แสดงความยินดี รวมไปถึงวิกเตอร์ ออร์บาน นายกรัฐมนตรีฮังการีนะคะที่บอกว่า
We overcame obstacles that nobody thought possible, and
นี่เป็นชัยชนะที่จำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับโลกค่ะ
it is now clear that we've achieved the most incredible.